อย่าเพิ่งกินเทมเป้ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าน้องของพี่ลุงถามนะคะฝากคำถามหน่อยว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในเทมเป้ที่มันโดนความร้อนแล้วนะคะจากการอบการทอดหรือว่าการต้มจุลินทรีย์นั้นจะตายหรือจะเสียหรือเปล่าคุณก็ตอบไปทันทีเลยนะคะว่าไม่เหลือนอนแน่นิ่งไม่มีจุลินทรีย์ตัวดีเข้าสู่ร่างกายเราเลยนะคะน้องก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ประโยชน์ของมันก็หมดลงเลยใช่ไหมคะแล้วแบบนี้จะกินเทมเป้ไปเพื่ออะไรทำให้พี่รุ้งนะคะเลยรู้ว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะคะเกี่ยวกับจุลินทรีย์ตัวดีในเทมเป้นะคะแต่ขอยกตัวอย่างนะคะอย่างยาคูโยเกิร์ตนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ในสภาพของอากาศเย็นนะคะเราจะเก็บไว้ในอุณหภูมิเย็นเพื่ออะไรคะเพื่อรักษาให้จุลินทรีย์นะคะยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วถ้าเราเอาเทมเป้อะค่ะไปอบไปต้มหรือว่าไปทอดนะคะจุลินทรีย์ก็ไม่เหลือค่ะไปเรียบร้อยเลยค่ะตายหมดเลยนะคะถามต่อมาว่าอ้าวแล้วแบบนี้เราจะกินเทมเป้ที่ต้มทอดนึ่งไปทำไมนะคะจะได้ประโยชน์อะไรก็คือมันยังเหลือตัวโปรตีนนะคะตัวคาร์โบไฮเดรตและแร่ที่ยังอยู่ในเทมเป้ก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าจุลินทรีย์ตัวดีนั้นก็จะไม่มีไม่เหลือให้เราแล้วนะคะถ้าใครอยากกินเทมเป้เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีให้กับร่างกายนะคะก็แนะนำว่าให้ทานสดเท่านั้นนะคะถ้าไปผ่านความร้อนอุณหภูมิเกิน 40 องศาก็ตายเรียบเลยนะคะใครอยากจะกินเพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะเบื่อการกินแบบสดๆแล้วก็จะนำไปทอดไปต้มไปนึ่งทำกับข้าวเมนูอื่นๆได้เลยค่ะต้องขอบคุณคำถามดีๆแบบนี้นะคะใครอยากจะสอบถามพี่ลุงเพิ่มเติมนะคะเขียนลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะฝากกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ